สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้แวะเที่ยว บ้านหอมจันทร์นะคะ บ้านเทียนไข่เนาะ กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวที่โน่นค่ะ ดูข้างล่าง ข้างล่างเป็นแบบนี้นะคะ ได้บรรยากาศมากเลย โอ้ยสวนเก่า ดูค่ะ สวยงามนะคะ นี่ ไปค่ะทุกคน เรากลับนะคะ ชมขากลับลงค่ะ ตอนนี้ชมทางขวามือ ชมซ้ายมือแล้วก็ชมขวามือนะคะ นี่ค่ะ <laughs> มีที่เล่นด้วยนะคะ นี่ก็เป็น กล่องใส่ของเก่าสมัยแต่ก่อน ของเก่าๆนะคะ ตอนนี้ก็ทางลงแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ
ชอบมาก เจอก็เลยซื้อ อันนั้นไม่กี่บาทไปใช้ละของฉัน
โอ้ทางลงค่ะพี่น้องกิ้งลงเลยดีบอ ที่ใส่ เป็นตะกร้าไอ้นี่นะคะทุกคน เป็นเสื้อ เสื้อสวยอยู่นะ250ตะกร้าแบบใส่ ไอ้แก้วกาแฟนะคะทุกคน สวยเป็นตะกร้าถักนะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ผ้าขาวม้าสวยจังเลย เป็นสโลงหรือเปล่าคะเนี่ย ผืนใหญ่ อยากได้ผืนนี้ ผืนนี้สวย ผืนนี้สวย หนาด้วย
ถ้าเราจะผลิต เราจะทำให้เขาหลอม ให้เขาเหลวละลายได้
ก้าสวยนะคะทุกคน
เราต้องใช้วิธีการนึ่ง เหมือนเราเอาน้ำใส่ในหม้อนะครับ อันนี้คือหม้อที่เราใส่น้ำไว้
อ๋อ
ภาชนะปาล์ม ใส่ปาล์มแล้วก็ลงไปนึ่งในน้ำให้เขาละลาย เพราะว่าเข้าความร้อนเขาอะ เขาจะเป็นเทียนที่อ่อนบริสุทธิ์แล้วก็เขาจะทนความร้อนไม่ได้
คือจุดนิดเดียวก็ละลายแล้ว
ใช่ แต่ถ้าเกิดจุดอยู่ในภาชนะเขาก็จะเป็นเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆๆจนเหลือแต่แก้วเปล่า แต่ถ้าเรามาหลอมวิธีการผลิต เหมือนเทียนทั่วไปมันจะไม่ได้ มันจะยากนิดนึง อุณหภูมิคือจะต้องได้
เขา นี่เป็นตัวอะไรนะที่มีเขาอะ
อืมทำยากกว่า
ไอ้ตัว สีหวานๆอะ
ยากกว่าครับยากกว่า
ยูนิคอร์น
เออใช่ค่ะ
ปั้นแก่ตัวละ 200
นี่ กิน
ตัวนี้เป็นพาราฟินครับ
นะคะทุกคน
เทียนชนิดเดียวที่โดนน้ำที่ปั้นได้ก็คือเป็นพาราฟินปาล์มไม่ได้
นี่ค่ะ น่ารักมากเลย
ปาล์มคือมันจะเป็นเกล็ด พอเราเทลงน้ำปุ๊บก็จะเป็นเกล็ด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 เหมือน ขนมปังเศษขนมปังอย่างเงี้ยฮะเหมือนแป้งขนมปังอะ
อ้าว แม่เด็ก
ตรงนั้นเลย
งานงอกเลย
พอโดนน้ำปุ๊บเขาจะกรอบทันทีเลย แล้วตัวที่เราจุดอยู่ตรงเนี้ย ที่เราจุดโชว์แล้วก็เราทำ จำหน่ายอะ ก็คือ มันจะต้องมีปาล์ม มาผสมในพาราฟินด้วย
อืม
เพื่อ ให้พาราฟินล้วน เขาจะละลายเร็ว ความร้อนจะสูง
อืม
ปาล์มเขาจะมีกากเหมือนอะไรของเขาสักอย่าง เพื่อชะลอให้เทียนละลายช้า
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ
แล้วก็แสงสว่างได้ ประมาณนี้
อืม
คน
พี่คะ
ครับ
น้องหรือพี่
อยากได้ผ้าขาวม้าทำไงคะ
มาชำระที่ไม่ได้เลยไปหยิบ
คือไหนครับ
มันผืนแดงค่ะผื
ได้ครับ
นเท่าไหร่คะ
ขอดูราคาแป๊บหนึ่งไหมคะเขาฝากไว้ น่าจะ150ครับ
ส
150 ครับ
ีแดงนั่นนะคะ
นี่นะ
ค่ะ แล้วก็เอาสีแดงนี่ริมด้วย
อันนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเครื่องให้
ซื้อผ้าม้าไปให้พี่ชาย
ไปต่อ
กระเป๋าสวยมาก กระเป๋าสวยมากเลย มาเมืองนอกแต่ซื้อผ้าขาวม้าให้พี่ชาย <laughs>
รู้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี้ยไม่ใช่ เห็นโครงสร้าง
สวยมาก นะคะ
มา มา
น่ารัก
ไม่ใช่ลูกตามหุ่นลูกบ้านตามหุ่น ไม่เป็นไรลูก ตามจินตนาการใช่ไหม
ต้องบีบนะถ้าบีบแล้วเทียน
300 บาทครับ สักครู่ครับ
ค่ะ น้องๆเขาก็ปั้นแกะ <laughs>
โอ้โห จบเลย
1 2 3
มือจบกันเลยเนี่ย
4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สปาก็สวยนะคะทุกคน เราก็เดินออกช่องนี้ ได้ผ้าขาวม้า2ผืนไปฝากพี่ชาย สวย แล้วก็หนานะคะ ผ้าขาวม้าหนา ผืนละ150ค่ะ เราไม่มีการต่อราคานะคะ อ๋อ เราไปนี่ไปไหน ไปไม่ได้ รื้อได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โอ้ยน่ารัก เป็นกระเป๋าถุงหอมหรือเปล่าคะ น่ารักจังเลย ปูปู นี่นะคะ อยากได้ฝากหลาน แต่ไม่รู้ซื้อไปเขาอาจจะไม่ถือไม่เล่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ จะไม่ซื้อ ของอะไรไปนะคะ เออ นี่มาจากเมืองนอกได้ของฝากให้ลุงรอง <laughs> ว่ามา หาซื้อที่ไหนได้
เมื่อกี้ไปซื้อไอ้นี่มา
ชื่ออะไร
ชุดชาวเข้า
<laughs> เดี๋ยวก็โอ้ ซื้อมาหา
ชุดกะเหรี่ยง
เทียนนะคะ เขาใช้เทียนปั้น
จริง ไหนลูก เพิ่งเห็นหมูเด้ง
ผ้าขาวม้าที่ลุงลอง
หมูเด้ง
ไม่กินขนมเบื้องเหรอ เออบ้าบินขนมเบื้องมาสั้น <laughs> โอ้ยไปเรียกของเขาเสียหมด มีห้องน้ำนะ ที่ toilet อันนี้ขาลงนะคะทุกคน นี่ขาลง อยากได้ไปให้หลานสาวอะ ชุดผ้าม้า ชุดผ้าม้าน่ารักนะ น่ารักไหมทุกคน น่ารักไหมคะ อันนี้เป็น กางเกงนะคะ สวยมากน่ารักมาก สวย แต่ ซื้อไปไม่รู้เขาจะใส่หรือเปล่าซื้อไปปีที่แล้วเขาก็ไม่ใส่ เสียดายเงินอะ สวยไหมคะทุกคน ไปค่ะ ออกไปข้างนอก
อันนี้เอามา
เข้าไปเดิน ชมนี่ค่ะ ไม่มีคนนะคะทุกคน คือว่าโอ้ my god โอ้ my god ตัว30นี่อะไรอ่ะ ที่ขี้เข็บ ตัวละ20เอา เอาวางไว้นี่นะคะ มีจิ้งจกด้วยทุกคน นี่ จิ้งจกแล้วก็ตะขาบ นี่ตัวแมงคาม อุลตร้าแมน 40 บาทสไปเดอร์แมน นี่นะคะสะสม เราซื้อเราก็ไปจ่ายเงินข้างนอกนะคะ พามาเดินชมค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะ หลานชอบ <laughs> หลานชอบ ก็ต้องเดินหาซื้อนะคะ มีไดโนเสาร์ไหม นี่เห็นไหม นี่น่ารัก ไดโนเสาร์แบบมีล้อ ที่โน่นมันไม่มีแบบนี้ค่ะ อ๋อ ไก่หมุน ไก่หมุนก็มี ตัวละ25สั่งซื้อซะแพงเลย อุ้ย <laughs> เออ อยากได้ แกะยังไงอ่ะ ไม่เอา เอาแค่นี้พอค่ะงูก็ไม่เอา อันนี้จ่ายตังค์ที่ไหนคะ อยากได้ไดโนเสาร์อ่ะ เอาอันล่างสุดนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือค่ะ ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ออกแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน Thank you to everyone for watching สวัสดีนะคะ ของเล่น เดินซื้อสวยๆนะคะ